สวัสดีค่ะมาเร็ว สวัสดีค่ะ ที่นู่นที่นู่นที่นู่นมาเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยืนยืนยืน เดี๋ยวทาครีมให้ก่อน อ่านว่าอะไรทุกคน ทัตท่าเหรอคะ ทัตท่าบีชเหรอที่ละ ทัตรา ทัตราบีชนะคะทุกคน ไปดูกันดีกว่าว่า <laughs> นุนดูยาดา ว่าบีช จะเป็นยังไง เดินเข้าไปลึกไหมลูกยาดา โอ้โห หนาวแล้วสิ ได้ยินเสียงแล้ว ไป
It's there up there.
เจอแล้ว
เจอแล้ว
เจอแล้วค่ะ
ทะเล
อะไรนะ
ทะเล
อะไรนะ
ทะเล
ทะเลไม่ใช่ทะเล
ทะเล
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 ไม่ต้องแลบลิ้น
ทะเล ทะเล
ถ้าแลบลิ้นออกมามันกลายเป็นทะเลเลย
ทะเล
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 หนาวไหมลูก
Take my shoes off.
ถึงแล้ว หนาว หนาวมากเลย โอ้โห ดูทำไม มีซากไม้เต็มไปหมดเลยเนี่ย อ้าว ถอดรองเท้าเหรอคะ หนาวทุกคน daddy เอาโดรนไปขับอ่ะ เอาไอ้เครื่องบินอันเล็กอะเนาะ หนาวไปขับ เก็บภาพนะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเอาภาพมาให้ดูนะคะ ว่ามุมสูงเป็นยังไงเนาะที่เรามาเที่ยวกันอะ ส่วนยาดากำลังเก็บหอยอยู่ตรงนั้นนะคะนะ สาวน้อย เก็บหอย ทะเลวันนี้คลื่นแรงมากทุกคน แล้วก็อากาศก็หนาวหนาว อากาศหนาวมากๆเลย มีเก้าอี้ให้นั่งตัวหนึ่ง <laughs> แม่นั่งรอหนาวค่ะ 12 องศาไม่หนาวได้ไงเนาะ ส่วนใหญ่ฝรั่งตอนนี้เขาพาหมามาเดินเล่นกันนะเนี่ย เห็นไหม มีหมาพาหมามาเดินเล่น เราก็พาหมามาเดินเหมือนกันนะ หมาน้อยของเรานะ หมาน้อยยาดา
Door.
โอ้สวยค่ะ
That one. See how much shells I found?
สวยมากๆเลยค่ะ <laughs> ขึ้นมาขึ้นมาไม่เอา
No!
ยาดาขึ้นมาลูก เดี๋ยวน้ำมันพัดมาเออ
I shot water.
รู้แล้วแต่อย่าลงไปเยอะ มาช่วยแล้วลูก
Oh,
โอ้มันตายแล้วมันตายแล้วค่ะไม่ต้องจับไม่ต้องจับหรอกมันตายแล้วลูก
Let's just carry it.
ถ้ามันยังไม่ตายเอาไปปล่อยลงน้ำนี่มันตายแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวมดมากินมัน
No.
หมามาแล้วหมามาแล้ว
Whoa.
หมามาหมามาหมามา
He thinks.
หมามันมาดมตูดแม่แน่เลยเนี่ย โยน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 ให้มันโยนให้มัน
What?
โยนลงน้ำไปเลยลูกโยนลงน้ำไป
You got wet.
มาเร็ว เห็นไหมแม่บอกอย่าลงไป แม่เปียกเลยไม่ยาดาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ไม่ลูกยาดาขึ้นมาเห็นไหมน้ำขึ้นมา โอ้โหแม่เปียกหมดเลยรองเท้าแม่ ว้า
Now the fish is safety.
เปียกครับเปียกเปียก เย็นโอ้ยยิ่งหนาวหนาวหนาวไปกันใหญ่เลยตามมา สองพ่อลูกตามมา ขาแขนแม่เย็นไปหมดแล้ว ใส่รองเท้าค่ะลูกไปเอารองเท้ามาใส่ค่ะ รองเท้า ไปค่ะทุกคนไปขึ้นรถดีกว่าเดี๋ยวพายาดาไปเล่น สระว่ายน้ำดีกว่าค่ะเพราะว่าวันนี้อากาศเย็นน่ะไม่น่าเดินเลยที่ทะเลเนาะ มันหนาว
Mommy, I don't want to leave
Hey, look.
Which color you like?
in purple.
Yeah, this one maybe she have other color.
That's a better bike because it costs more. It's a Specialized, the same make as mine, yeah. So that costs more, but that one hasn't. That's more of a road bike. It's not an off-road bike, yeah. Which we don't go off-road with it, do we? No, we don't go on tracks and stuff really. That'll be fine in Mulligans.
I'm trying to keep balance.
We cannot change or what?
You can put tyres on, but there's no need to. There's most of the stuff should be fine on.
You know what I mean?
Right, think then, Yada. Right, my view is, look, we're not going to go, we don't go off track, we just go on dirt roads. So that'll be fine on dirt roads.
You can also later,
Put new tyres on, yeah.
you can also put the knobbier tyres on as well.
It's lighter, which is always good.
Yeah, they're a good bike.
I mean, that's what I've got, I've had Specialized all my life.
Mommy sometimes be really slow on bike rides.
The good thing is it's got front rear, it teaches them
Yeah.
to use the brake.
อร่อย
Look at that seahorse.
อร่อยไหม
Look at that seahorse.
ค่ะตัวเบลเลอร์เลย บอกยาดามานั่งพัก ยาดานั่งพักค่ะ เอาไม่มีถุงแล้วลูกกินให้หมด
Meow.
เอา
I don't want it now. I'll eat it later.
Daddy เอาถุงทิ้งเนาะ Put in the same bag นะ
10 minutes, yeah, then we go and get your bike, all right?
ค่ะ เอ้ย ตอนนี้ Daddy ซื้อจักรยานให้ยาดา How much for the bike?
Sure.
Daddy บอก too much ซื้อจักรยานคันใหม่ให้ยาดานะคะทุกคน เพราะว่าจักรยานคันเมื่อวานนี้ เป็นจักรยานคันแรกของยาดาเนาะ มันมี4ล้อนะคะ ตอนที่ซื้อมา4ล้อ
All right, Jetsy.
670 บาทนะ เกือบ700เหรียญเนาะ โอ้โห มาว่าด้วยเรื่อง จักรยาน
Sit on it.
กันต่อ จักรยานของยาดา อันเก่านั้นมันหนักมากๆเลยค่ะทุกคน เมื่อวานนี้ยาดาขี่ มันสำหรับเด็กหัดขับอะเนาะ มันไม่ได้สำหรับแบบว่าขี่ระยะไกลอย่างเงี้ย Daddy ก็เลยตัดสินใจซื้อจักรยานคันใหม่ ให้ยาดานะคะ 670 เหรียญทุกคน จะเป็นลม แต่ว่าซื้อทีมันก็อยู่ได้นานเนาะ ถ้าเรารักษาดีๆนะ ไปไหนมาไหนก็ใส่ที่ล็อกล้อเอาไว้นะคะ แล้วมันก็จะปรับเบาะที่นั่งด้วยถ้าเขาโตขึ้นเนาะ รอบนี้ซื้อคันใหญ่เดี๋ยวทุกคนรอดูนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปรับที่ร้านกัน ถึงเร็ว ร้านจักรยานของยาดา จำจากร้านจักรยานได้ไหมเนี่ย ไป ดึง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  อ่ะลองปั่นดูเลยลูก อุ้ยเดี๋ยวเอาเออโอเค ถ้าต้องปั่นแบบถ้ายาดาจอดมันก็จะล้มนะลูกนะ ต้องปั่นไป จะได้ไม่ล้ม โอ้
See, I can't go through puddles now.
<laughs> ได้แล้วค่ะ ชอบไหมคะ ชอบค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปปั่นบ่อยๆกับ daddy เลยนะ ชวน daddy ไปปั่นบ่อยๆนะลูก จะได้แข็งแรงทั้งสองคนเลย
Okay.
เฮ้
What?
อ เฮ้อ
Who? What is man?
โอ้ <laughs> ต้นมะนาว โอ้ มันยื่นออกมาข้างนอกแล้วเนี่ยทำไงดี <laughs> ไม่นะ ไม่นะ ไม่ นะ
Look at that.
จ้า
It's the size of
จ้า
a circle.
เออ
It's the size of a circle.
จ้า มันล่อตาล่อใจจริงๆเลยใช่ไหมลูก แต่มันไม่ใช่ของเรานะ
Yep. I think it's this house size.
<laughs> จ้า เออ เป็นยังไงบ้างลูก How is going, Daddy? How is going? You go for a long time.
1 hour.
Ah!
It's okay? You know?
8.5 kilo. All going.
Tell what happened.
She did brilliantly well. She can even use the gears. But a dog ran in front of her
Oh,
and hit her.
Crashed.
it's crushing you? Are you falling down?
Yeah. I cried a little.
Oh. Huh?
I cried a little.
You cry only little. Oh, honey. You're so brave girl.
I'm not even hurt now.
เอ๊ะปวดขาไหม ปั่น2 วันติดเลย โอ้โหหมาน้อยของแม่ หมาคนเก่งของแม่ โอ้โห ขาก็เย็นไปหมดเลยลูก แข้งขาเย็นเลย ไม่ใส่ขายาวไปฮะ <laughs> เหนื่อยอะลูก เหนื่อย ไหนตรงไหนอะตรงไหนล้มอะ
Right, go there. We can get dark soon.
ล้มตรงไหนลูก ล้มตรงไหน เอาตรงไหนล้ม
I think, like, I just fell out like this.
แบบนั้นเหรอ โอ้
I think.
หมามันมาชนได้ไงเนี่ย โอ้โหไม่ดูลูกแม่เลย <laughs> ไปไปไป ยังไงลูก <laughs> เล่นคนเดียวสบายใจเลย มา ทุกคนหนาว ไปกับ daddy ไหมไปใส่กางเกงขายาวไหมลูก
He can go get it.
บอก daddy สิว่า get กางเกงขายาว
Why don't you just take the cover off and put it back over after finish?
โอ้อ้าวสระว่ายน้ำเล่นไม่ได้นี่นา มันมีสระว่ายน้ำด้วยค่ะทุกคน แต่ว่าเขาปิดไว้อยู่ สงสัยมันจะหนาวเนาะ แต่ว่ามันเขาบอกว่าสระว่ายน้ำอันเนี้ยเขาทำไว้เป็น อุ่นนะคะ ให้มันอุ่น แต่ว่ามันก็ไม่ได้อุ่นมากนะ แต่ว่ามันไม่เย็นไงคะ daddy ก็เลยจองที่พักที่นี่เพื่อที่จะมาเล่นน้ำ ไม่รู้ว่าเล่นได้ไหมเขาปิดไว้ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เล่นหรอกค่ะ เย็นแล้ว ถ้าเล่นต้องเล่นตอนกลางวัน นู่นวิวมองไปนะ เห็นไหมทุกคน มองลงไปข้างล่าง สวยเลยค่ะ รอบที่แล้วเรามาเรานั่งตรงเนี้ย กินเสือร้องไห้กัน ไม่หนาวเหรอลูกจ๋า
It feels cold in case I put on something cold.
อย่าไปจับสิ มาทุกคน
They even bought my favorite crisp.
Half price, $2.50.
$2.50.
มาหนาวมากเลย
You want a burger or just want salmon?
Salmon.
Salmon and
That's plate's hot, plate's hot.
bread or not?
Salmon and bread.
เอา bread ด้วยนะลูก
Yep, I said so.
อุ้ยอ่ะเอานี่ออกไปก่อนขนมอะ
Mmm. He thinks it tastes good.
กินเลยค่ะนั่นไงส้อมเนี่ยอะ ช้อนกับส้อมเนี่ยหยิบเอา ไปกินข้าวกันค่ะบอกพี่ๆก่อนเร็วกินข้าวกันค่ะ จะได้หิว
Get a heel. Is this gonna taste good?
ไม่รู้ค่ะลองค่ะ
Long.
I want a little bit of tomato.
What? I love tomato and bread. Can I have another piece of bread to make it in a sandwich?
กินพีชเดียวก่อน
Fold that one in half.
เออนั่นแหละ
Make a sandwich.
นั่นแหละเออ
Mummy.
วายหนาวมากเลยยาดาแต่ดีมานั่งข้างนอก
Oh, see when I rolled it.
อืมอืม
Tomatoes, please, Daddy.
Oh,
Can you cut?
knife gone? Sharp knife gone?
I don't see. You have it or what?
Don't use my stick. My stick. Yeah.
กินกุ้งกันค่ะทุกคน กุ้งลดราคา หวานอร่อยดีด้วยนะกุ้งอ่ะ เขาเรียกกุ้งมือเสือหรือเปล่าไม่รู้เนาะ มา เอาน้ำจิ้มเรามาจัดการ อืม อร่อย กุ้งก็อร่อย หวาน
Steak is probably ready, Trevor, if you want it. The room on that plate.
Put in your face. ฝากหน่อยลูก เดี๋ยวแม่กิน เดี๋ยวนี้ถือจานมา3จาน กุ้งหวานหวาน เอาไหมแม่แกะกุ้งให้เอาไหมลูก
Yes, please.
จ้ะ กุ้งอันนี้หวานมากเลยลูก ไม่ใช่กุ้งแช่แข็งนะ วันนี้ไม่ได้ซื้อแช่แข็ง ซื้อกุ้งสดมามันลดราคา อ่ะค่ะ อืม อร่อยไหมลูก
Mmm.
อืม
Oh, this?
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยว
Mm.
ขอกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่า daddy เขาชอบเวลากินข้าวข้างนอกเขาชอบเปิดเพลงดังๆอย่างเงี้ย
More?
ถ้าเขาเปิดเพลงแล้วเราก็จะเอาลง YouTube ไม่ได้เนาะเดี๋ยวก็ขอลาทุกคนเลยดีกว่า เดี๋ยวจะ
Some more tomato.
ให้ daddy เปิด
More please.
เพลงฟังไปนะคะ บอกขอบคุณค่ะก่อนบ๊ายบายก่อนเร็ว
คุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ยาดาไปปั่นจักรยานเก่งมากเลย โดนหมาชนล้มไปรอบนึงแล้วลูกเนาะ
แม่
แต่ไม่เป็นไร
แม่
อะไรลูกปลาเหรอมันหล่นไปแล้วไม่เป็นไรค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะทุกคน วันนี้มาเที่ยวมาสนุกสนานมากินข้าวด้วยกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ so much.
Daddy say bye bye. I gonna let you have music now.